จ้าพี่น้องจ๋ามันอยู่กลางทางจ้ะพี่น้องดอกบักใหญ่ค่ะพี่น้องจ๋าเบิงเบิงปาดฝนกระตกอยู่บ่เศร้าค่ะพี่น้องเบิงค่ะ อืม ปาดพี่น้องสมาดอกใหญ่แท้ค่ะเบิงเบิง อันนี้แมนบ่นี่แมนค่ะพี่น้องเอาเด้อ <laughs> พอเพิ่นอยู่ กลางทางเอาอันนี้บ่แมนเฮ็ดกินได้อค่ะนี่โอ้ยพี่น้องอย่าสิเข้าใจผิดเด้อค่ะพี่น้องป้องปายเด้อค่ะเก็บเก็บไปกะซ่อมๆเบิ่งให้เด้อค่ะ สังเกตเบิ่งค่ะมันสิบ่มีอันแนวเปิดเนาะค่ะมันสิบ่มีแนวเปิดค่ะพี่น้องมันสิปิดไปจังเสียมันสิเป็นคล้ายๆกับเห็ดเผิ้งหวานค่ะพี่น้องสีมันก็คือเลยเนาะค่ะสังเกตเบิ่งดีๆเด้อเนาะค่ะเนาะ อ่านี่เย้าก็สิปิดไว้ซะก่อน ปาดพี่น้องมาตัดตีนกันค่ะดอกใหญ่ปานนี่ อุ้ย พุ่นนะค่ะพี่น้อง เกิดอยู่กลางทางเฮ็ดโคโลอยู่ ฝนก็ตกอยู่บ่สุดไต ขอบมันใหญ่มือมือกันน้อยๆซะล่ะค่ะพี่น้องเบิ่งเบิ่งค่ะพี่น้อง โอ้ยแต่ว่าเพิ่นก็เน่า อันบ่แม่นเน่าค่ะพี่น้องมันเหลือง มันเหลือง พูนนะคะพี่น้องจ้า พูนจ้าพี่น้องเบิ่งเบิ่งความใหญ่ของมันโอ้ย มือน้อยๆค่ะพี่น้องจ้า เบิ่งค่ะปาด กล้องกระเปียกค่ะพี่น้อง อันที่ใส่กล้องกันกันฝนก็บ่อยากใส่ค่ะพี่น้องมันดังคอกแคกคอกแคกก็เลยบ่อยากใส่ได้เอาโทรศัพท์มาแต่ว่าเอาถุงยางมาห่อเอาค่ะพี่น้องกับกระดาษไว้ถ้าเสร็จ ไปต่อจ้าพี่น้องฝนตกใส่กล้องเปียกเบิดล่ะไปต่อจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีท่ามกลางสายฝนพรลิ่นๆเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อากาศหนาวเย็นค่ะพี่น้อง ก็เย้ากับพาพี่น้องเขามาป่าคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องจ้า ก็มาลุ้นกันเนาะค่ะว่าสิได้เฮ็ดหยังแหน่ค่ะ เสียงอันนั้นค่ะพี่น้องเสียงอันเขาเอิ้นว่าหยังก็ วอของไฟอันของอันรถดับเพลิง วอของรถดับเพลิงเนาะค่ะเนาะ มันมันมันสิมีทุกหมู่บ้านค่ะพี่น้อง เป็นสถานีรถรถดับเพลิงอยู่อยู่ใกล้ๆหมู่บ้านใกล้ใกล้ใกล้ๆบ้านเย้าอยู่เนาะค่ะเนาะกะเย้าก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งเห็ด เพิงหวานค่ะพี่น้องเห็ดเพิงหวานออกแล้วเนาะค่ะเนาะ ได้เก็บเมื่อวานนี้เนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็เลยมาอีกฝนตกก็บ่ยอมอยู่บ้านค่ะพี่น้องก็พาพี่น้องมาเก็บเห็ดค่ะมันหลาย <laughs> หนาวก็หนาวค่ะพี่น้องหนาวก็อดเอาค่ะใส่เสื้อหลายๆโตค่ะพี่น้องใส่เสื้อแขนยาวสี่โตค่ะกับเสื้อแขนสั้นตัวนึงเนาะค่ะเนาะจ้าพาพี่น้องมาเบิ่งค่ะพี่น้องว่า อ่ามันดอกงามบ่เนาะค่ะเนาะค่ะมาเบิ่งค่ะพี่น้องเห็ดเผิ้งหวานค่ะ นี่จ้ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งหวานดอกแรกค่ะพี่น้อง นี่ นี่ค่ะกำลังงามเลย นี่ค่ะ พี่ค่ะพี่น้องดอกที่สอง ดอกที่สองอยู่ทางนี้ค่ะพี่น้องอุ้ยตายเหยียบเหยียบหยัง เหยียบหยัง <laughs> ย่านเหยียบเพชรค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องดอกที่สองค่ะ ดอกหนึ่งมันเฒ่าแล้วค่ะพี่น้อง เมื่อวานนี้บ่เห็นมัน เดี๋ยวย่าพาตัดตีนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ตัดตีนกันค่ะพี่น้องตัดตีนเห็ด ฝนตกซุมื้อค่ะ เห็ดมันก็เลยเป็นทรงนี้เนาะค่ะเนาะ เขาเจ้าบอกว่าอันสีเหลืองๆเอาออกเด้อเพิ่นว่า มันมันมันเป็นเสื้อล่า นี่ค่ะ เห็ดกับเปียกๆค่ะพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเฮาก็ใส่เสื้อกันกันหนาวมาเนาะค่ะเนาะ ใส่กระตาค่ะดอกแรกแหกมัน ดอกที่สองแหกมันก็เก่า <laughs> เห็นตั้งแต่ทางพี่เล็กทางพี่หนูเพิ่นเก็บนะค่ะ ก็เลยคิดว่ามันสิออกเมื่อวานนี่ก็เลยมา อัน รอเบิ่งเห็ดเพิงหวานอันอันรอเบิ่งเห็ดดำล่ะค่ะตั้งพ่อเห็ดเพิงหวานเนาะค่ะเนาะ ไปต่อจ้าพี่น้องดอกที่สองหมานก็เก่าค่ะ นี่จ้าพี่น้องดอกหนึ่งจ้า แต่ว่าถือโตทากกินจนสิเบิดละพี่น้องแต่ยาก็เอาคือเก่าเด้อค่ะเด้อ เอาไป หั่นเฮ็ดแห้งๆไว้ค่ะเวลากลับเมืองไทยค่ะ ขนเมื่อบ้านไปแจกพี่แจกน้อง แจก เอฟ ซี เนาะค่ะ เอาคือเก่าค่ะพี่น้อง เพราะว่าเวลาเฮาอันนั้นเฮาก็ไปแบ่งไปไปแต่งไปแต่งออกเนาะไปแต่งออกแล้วก็หั่นหั่นหั่นเนาะค่ะแล้วก็ อบไว้หรือว่าตากอยู่กับเครื่องเฮ็ดอุ่นเนาะค่ะ ค่ะ ไปต่อจ้าพี่น้อง ส่วนตัวนี้ค่ะพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นเห็ดอันหนังไก่เนาะค่ะ ก็มีอยู่สองดอกค่ะพี่น้องเห็ดหนังไก่ทั้งยาวบ่ค่อยหลายค่ะ เหลือเห็นสองดอกค่ะ แต่ว่า อันเพิ่นกะขายาวดีค่ะอุ้ย โอ้ยสามดอกค่ะพี่น้องบ่แม่นสองดอกเดี๋ยวเด้อค่ะ เบิ่งอีกก่อน มีอยู่สามดอกอีหลีค่ะพี่น้อง สามดอกก็เอาสามดอกนี่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ไปต่อจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้อง กับพาพี่น้องมาหาเล่มอัน เอาเห็ดมันปูค่ะพี่น้องเบิ่งค่ะ หมูดุดมุนค่ะที่กิ่งดอกน้อยมันหลายอยู่ค่ะ ดอกน้อยมันหลายค่ะพี่น้องแต่ว่า แต่ว่าอันหมูดุดคักแน่ค่ะพี่น้องมันเลยบ่ยั่ง ค่ะ ก็สิได้สองดอกนี่ละเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ ทางนี้มีบ่ บ่มีค่ะได้สองดอกเนาะค่ะเนาะไปต่อจ้ะ จ้าพี่น้อง ก็พอแล้วค่ะพี่น้องก็เป็นเห็ด เห็ดเผิงขาลายค่ะพี่น้องนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาป่าแปนเสียงเสียงดวงล่องเบิงเนาะค่ะเพราะว่าฝนตกหลายค่ะเย้าคิดว่า คันว่าฝนตกหลายป่านี่ก็สิเปียกค่ะก็เลยพาพี่น้องมาเลาะเบิงสะก่อนเนาะค่ะว่ามันสิออกแล้วไปเพราะว่าปีกายนี่เคยได้เนาะค่ะเนาะ เอ่อแต่ว่าเย้ามากก็เป็นช่วง น่าสิประมาณนี้ล่ะค่ะเพราะว่าใส่เสื้อกันหนาวมาเก็บเห็ดแหมเนาะค่ะเนาะใส่ได้หลายโตมาเก็บเห็ดก็สิเป็นยามเนี่ยค่ะเพราะเพราะว่ามันเคยออกหลายค่ะช่วงประมาณนี้คิดว่าเนาะค่ะคันเจ้าจำบ่ผิดเนาะค่ะเนาะนี่นะคะก็ได้เห็ด เผิงขาลายเนาะค่ะได้ยาผ้าตัดตีนเนาะค่ะเนาะ เห็ดเผิงขาลาย อืม นี่ค่ะ ใส่กระตาค่ะพี่น้อง มื้อนี้พ่อเฮ็ดหยังก็สิเอาค่ะพี่น้อง <laughs> นี่จ้ะ มาเบิ่งในกระตาค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ ก็มีอุปกรณ์กันฝนค่ะพี่น้องแล้วก็ได้เฮ็ดแล้วเนาะค่ะได้เฮ็ด ได้เฮ็ดอัน pfifferling เหลืองแล้วก็ pfifferling สีน้ำตาลแล้วก็เห็ดเผิงหวานแล้วก็เห็ดเผิงขาลายแล้วก็เห็ด หนังไก่เนาะค่ะ ไปต่อจ้ะพี่น้องเอาอันนี้ แนวกันฝนมานำค่ะไปต่อจ้า พอเราจ้ะพี่น้องดอกงามเลยมึงนะค่ะ ดอกงามเลยค่ะอันนี้คือปลาแป้นค่ะพี่น้อง อืมแต่ว่าเพิ่นออกบ่ค่อยหลายเนาะเพิ่นยังบ่ทันได้ออกหลายค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ดอกบักงาม อาทิตย์นี้เพิ่นว่าฝนสิตกทั้งอาทิตย์ คิดว่าป่าแปลงงามๆนี่สิออกหลายอยู่ค่ะ นี่จ้ะพี่น้องจ้างามๆค่ะพี่น้องไปต่อจ้า นี่จ้ะพี่น้อง น้ำปลาหมอดเนาะ ดอกกำลังงามแล้วนี่ค่ะนี่ ก็พอได้เล่มค่ะพี่น้องมันทันได้ใหญ่ คันมันใหญ่ก็พอได้เก็บค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ มันยังบ่ทันได้พ้นมอดขึ้นมา ก็บ่อยากย่างปานใดค่ะพี่น้องก็ อดบ่ได้ก็เก็บคือเก่าค่ะพี่น้องก็พอได้ไปตากแห้งไว้ โอ้ยขาดซ้ำ จับสูงโพด นี่จ้ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ น้อยๆแน่ๆ พอได้เลือกพอได้เล่ม จ้ะ ฝนยังตกอยู่ปอกแปกปอกแปกอยู่ค่ะพี่น้อง ก็สิตกเบิดมือล่ะค่ะ เพิ่นประกาศว่า โอ้ย ขาดเบิดล่ะค่ะพี่น้องอย่าใส่ถุงมือบ่ถนัดค่ะ นี่จ้ะพี่น้อง ก็พอได้เก็บอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ไปต่อจ้า นี่จ้ะพี่น้องดอกหนึ่งจ้า ก็มีห่างๆเนาะค่ะเนาะสัวสียางพอ ห่างๆค่ะพี่น้องพาพี่น้องมาหมองเป็นแปลน มาป่าแปลนบ่แม่นหมองเป็นแปลน ฝนก็ตกอยู่เรื่อยๆค่ะพี่น้องยังบ่ทันได้เซา นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ยังเปียกๆอยู่ค่ะเนาะค่ะเนาะไปต่อจ้า จ้าพี่น้อง เห็ดไข่แม่นบ่เห็ดไข่แม่นบ่ค่ะพี่น้องนี่ <laughs> มันสีบ่แหล่นะค่ะพี่น้องก็เลยบ่อันมั่นใจเนาะสงสัยสิเป็นเห็ดกินนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าบ่เก็บดอกเนาะค่ะเนาะเพื่อความมั่นใจของเจ้าของเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวกินไปตายบ่มีผู้เบิ่ง <laughs> เนาะค่ะ ไปต่อจ้าพี่น้องพี่น้องจ้ามันอยู่กลางทางจ้าพี่น้องดอกบักใหญ่ค่ะพี่น้องจ้าเบิงเบิงปาดฝนกระตกอยู่บ่เศร้าค่ะพี่น้องเบิงค่ะอืมปาดพี่น้องสมาดอกใหญ่แท้ค่ะเบิงเบิงอันนี้แมนบ่นี่แมนค่ะพี่น้องเอาเด้อ <laughs> พอเพิ่นอยู่กลางทางเอาอันนี้บ่แมนเฮ็ดกินได้อค่ะนี่โอ้ยพี่น้องอย่าสิเข้าใจผิดเด้อค่ะพี่น้องป้องปายเด้อค่ะเก็บเก็บไปกะซ่อมๆเบิ่งให้เด้อค่ะสังเกตเบิ่งค่ะมันสิบ่มีอันแนวเปิดเนาะค่ะมันสิบ่มีแนวเปิดค่ะพี่น้องมันสิปิดไปจังเสียมันสิเป็นคล้ายๆกับเห็ดเผิ้งหวานค่ะพี่น้องสีมันก็คือเลยเนาะค่ะสังเกตเบิ่งดีๆเด้อเนาะค่ะเนาะอ่านี่เย้าก็สิปิดไว้ซะก่อนปาดพี่น้องมาตัดตีนกันค่ะดอกใหญ่ปานนี้อุ้ยพุ่นนะค่ะพี่น้องเกิดอยู่กลางทางเฮ็ดโคโลอยู่ฝนก็ตกอยู่บ่สุดไตขอบมันใหญ่มือมือกันน้อยๆซะล่ะค่ะพี่น้องเบิ่งเบิ่งค่ะพี่น้องโอ้ยแต่ว่าเพิ่นก็เน่าอันบ่แม่นเน่าค่ะพี่น้องมันเหลืองมันเหลืองพูนนะคะพี่น้องจ้าพูนจ้าพี่น้องเบิ่งเบิ่งความใหญ่ของมันโอ้ยมือน้อยๆค่ะพี่น้องจ้าเบิ่งค่ะปาดกล้องกระเปียกค่ะพี่น้องอันที่ใส่กล้องกันกันฝนก็บ่อยากใส่ค่ะพี่น้องมันดังคอกแคกคอกแคกก็เลยบ่อยากใส่ได้เอาโทรศัพท์มาแต่ว่าเอาถุงยางมาห่อเอาค่ะพี่น้องกับกระดาษไว้ถ้าเสร็จไปต่อจ้าพี่น้องฝนตกใส่กล้องเปียกเบิดล่ะไปต่อจ้าพอแล้วค่ะพี่น้องดอกหนึ่งค่ะนั่นค่ะปาดนางงามนี่ค่ะพี่น้องดอกงามคักค่ะพี่น้องจ้าตัดตีนค่ะฝนตกบ้านในเศร้าอยู่ค่ะพี่น้องนั่นมันตกอยู่ปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่เสียเริ่มเปียกละ จ้าพี่น้องจ้า ดอกงามๆ ไปต่อจ้า พอแล้วจ้าพี่น้อง ย่างมาโดนเติบค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องดอก ย่างโดนเติบ <laughs> คือว่าละมันหัวตะออกเนาะ โอ้พี่น้องตะว่าขาพุดอะ ดอกนี้ขาตันดีคักค่ะ โอ้ยตัดออกหลายแท้ นี่จ้ะพี่น้อง งามเนาะค่ะเนาะ งามอยู่ค่ะไปต่อจ้า พอแล้วค่ะพี่น้อง อยู่ใกล้ๆกันจ้ะ ตัวทากกินไก่สิเบิดแล้ว ถือทากกิน นี่จ้าพี่น้อง เอามีดก่อนเด้อค่ะ จ้า ไปต่อกันเลยจ้าพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องดอกหนึ่งจ้า ดีอยู่ในใหม่ อึ๊บ เนาะ พุ่นนะคะพี่น้อง อุ้ยดอกงามคักค่ะ ถ้าเบิ่งทางพี่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเก็บเอาเห็ดอันนี้ มีบ่หลายดอกค่ะ โอ้ย พุ่นนะคะแต่ดอกน้อยๆมันก็หลายค่ะเห็นบ่ค่ะดอกน้อยๆมัน นี่ค่ะ ปีกายหลายกว่านี้ค่ะพี่น้องมันบ่ได้มีหน่อยจังซี่ได้ค่ะ ปีกายนี่ออกหลาย แต่ว่าอันนี้มันใหญ่แล้วเอาซะก่อน นี่ค่ะ ตัดตีนค่ะพี่น้อง เปียกเปียกพี่น้องเย้าเปียก นี่จ้ะ โอ้ยพี่น้องเห็นบ่วังหันจ้ะพี่น้อง <laughs> กล้องมันหมุนไปโทษได้หลายค่ะพี่น้อง กล้องมันหมุนแหมค่ะ เพราะว่าเอาใส่ขาหนีบแห้งเอียงไปแห้งตั้งแต่หมุนไปน้ำ นี่จ้ะงามงาม ไปต่อจ้า ได้แล้วเด้ค่ะพี่น้องนี่ อ่าพี่น้อง โทษหลายๆค่ะลืมกด ลืมกดจ้ะพี่น้องโทษโทษขอโทษอย่างบักแห้งเนาะค่ะเนาะ ลืมกดค่ะพี่น้อง มันเป็นเจ้าของกดเอา ดอกหลุด เอาได้เครื่องนึงค่ะพี่น้องเพราะว่าโตทากเพิ่นจองไว้หอดกลางใจพุ่น นี่ค่ะ มันเหนียวเนาะเพราะว่ามันอันเปียกค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง ตัวทาก นี่จ้ะ โอ้ย มาติดแน่นแท้ <laughs> นี่จ้ะพี่น้อง ไปต่อจ้า นี่จ้ะพี่น้อง เห็นว่าค่ะพี่น้องนี่ค่ะ คำเบิ่งก่อน <laughs> เออ คำไปคำมาถือไม้แทกมือ ว้าพี่น้องนี่ค่ะดอกหนึ่ง มีอีกบ่ เบิ่งก่อนเด้อค่ะ ปีกายนี่ได้หลายดอกค่ะมองนี่ จ้า อย่าไปตัดตีนมองนี้หรอกค่ะเดี๋ยวเขาเจ้าสิรู้นำว่าหมองนี้มันออกแล้ว <laughs> มันยังนี่ โมแมนค่ะไปต่อจ้าพี่น้องฝนตกใส่กล้องเปียก ต่อจ้า พี่น้อง สองดอกน้อยๆนี่บ่จงไว้ดอกค่ะเพราะว่ามันอยู่กลางทาง นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องบ่จงไว้ดอกค่ะ มันอยู่กลางทางค่ะพี่น้อง เป็นแปลน นี่จ้ะพี่น้อง งามจ้ะ หมองเก่าหมองเก่าเอาหมู่ว่านล่ะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อยู่กลางทาง หมองนี้ก็สิเป็นหมองอัน แยกค่ะพี่น้อง หมองนี้ก็สิเป็นหมองรถเพิ่น เชี่ยวเข้ามาจอด ล่าสัตว์ค่ะ เอาค่ะ จ้าไปต่อจ้ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง ดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง ดอกงามงามเบิ่งแน่ละจ้ะพี่น้องงามคักพุดะโอ้ยอ่อนซ่อนหลายค่ะพี่น้องงามงามเอ้ามีหอดลูกน้อยพอได้ค่ะพี่น้อง ลูกน้อยก็ติดมานำไปต่อจ้ะพี่น้องให้จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งอยู่ข้างทางค่ะพี่น้องถือทากกินเกือบเบิดอืมงามค่ะพี่น้องงามงามนี่จ้ากล้องก็เริ่มมัวเริ่มไล่เนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันหนาว <laughs> กล้องก็หนาวคือกันเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> นี่จ้ะพี่น้องตัดตีนเนาะค่ะเนาะคันคลิปนี้ยาวก็สิขอเป็นมีสองคลิปเด้อค่ะพี่น้องแต่ว่าจักสิตัดช่วงใดตอนใดเนาะค่ะอืมงามอยู่ค่ะพี่น้องนี่จ้ะนี่จ้าพี่น้องไปต่อจ้า เอาบ่เนื้อมันเจ้าของลืมกดอีกจ้าพี่น้องมาฮอดบ้านละค่ะหนาว เปียกหมอดยอดจ้าพี่น้องทั้งหนาวทั้งเปียกมือด่างเลยค่ะพี่น้องจ้ามาเบิ่งผลงานที่ใดเนาะค่ะเนาะก็มีเห็ดหยังแหน่ค่ะพี่น้องก็มีเห็ดดำเนาะค่ะเดี๋ยวเด้อค่ะเด้อมีเห็ดดำแล้วก็มีเห็ดแครอทดอกหนึ่งค่ะพี่น้องเห็ดแครอทช่วงวังหันบ่ได้ไปเก็บเนาะเพราะว่ามันอันบ่ว่างเนาะมันอยู่ห่างพร้อมค่ะปีนี้ปีนี้เห็ดแครอทออกบ่ค่อยหลายค่ะพี่น้องมีเห็ดผึ้งหวานเนาะแครอทเห็ดดินเนาะค่ะค่ะพี่น้องอันนี้ก็เป็นเห็ดยาที่เก็บมาบางมือก่อนเนาะค่ะกล่องกระมั่วค่ะพี่น้องเอ้ยเสียงแหบปากจังเบิดมือจังเบิดค่ะพี่น้องคลิปนี้จักสิยาวซ้ำใดเนาะค่ะเนาะค่ะคลิปนี้กับซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องขอบพ้อกันคลิปใหม่จ้ะพี่น้องบ๊ายบายจ้า